นะครับวันนี้จะมาอธิบายการ
ติดตามเรื่องราวของอาหารเกิดที่มีคุณจากวัตถุดิบ
ยึด นะครับตัวตัวปรับองศาตัวนี้นะยึดเข้ากับ
การจำหน่าย
เข้ากับท่อ <coughs> ท่อเป็นท่ออะไรก็ได้นะท่อใหญ่ท่อเล็กอะไรได้หมดขอขอข้างในเนี่ย มันกลวงๆเงี้ยนะได้หมด <coughs> วิธียึดก็คือเราจะใช้สกรูตัวนี้นะครับยึดเข้าไป
อาหาร
นะครับ คือสกรูตัวนี้ใส่เข้าไปเดี๋ยวพอใส่ปุ๊บเนี่ย ใส่เข้าไปตรงนี้เดี๋ยวเรายึดเลยเห็นไหมว่าตรงเนี้ย มันจะ มันจะฟิตมากเลยมันจะฟิกเลยมันจะทำให้ตัวข้อต่อตัวเนี้ยไม่ขยับเลยเดี๋ยวมันจะยิงเข้าไปเลย ก็คือใช้ชุดนี้ยิงเข้าไปนะดู
ประเดิมศักราชใหม่อาทิตย์นี้
เดี๋ยวจะยึดเข้าไปแล้วนะ ต้องใส่อย่างนี้
ข้าวอยู่หน้าร้านสลับกับต้องคอยวิ่งรอบเข้ามาดูแลลูกสาวที่พิการ
ยิงสกรูเข้าไปเลย
สาม
เรียบร้อย
เวลา
เห็นแล้ว
ยี่สิบ
ยังหมุนได้อยู่เลยไหมแน่นแล้วยังหมุนได้อยู่ตัวนี้ยังหมุนปรับองศาได้อยู่ ก็เอาตัวนี้ประกอบเข้าไปเลย แบบนี้เลย ใส่เข้าไป
เธอขี่ม้ามาลงร่างยายตัวนี้ได้ไหม
จะหมุนองศาปรับไปยังไงก็ได้ ตามสะดวกเลยนี่ก็ใส่เข้าไปเลย ขันเข้าไปเลย เดี๋ยวจะขันให้แน่นหน่อยนะ ล็อกไป ปรับหมุนได้ปรับองศาได้ ครับยังไงก็ได้ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว